กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 23 พฤษภาคมปี 2022 วันนี้นะครับเรื่องที่น่าสนใจใน Raw เนี่ยก็จะมีเรื่องของ RK Bro ครับที่ Riddle เนี่ยออกมาอัปเดตสถานะของเขาแล้วก็ Randy Orton นะครับเรื่องราวของ Seth Rollins กับ Cody Rhodes นะฮะที่ท้าเจอกันใน Hell in a Cell เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไป แล้วก็เรื่องราวของ Almighty Challenge นะครับที่สัปดาห์นี้เนี่ย Bobby Lashley จะออกมาท้าทาย MVP แล้วก็ Omos นะครับแล้วก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะท้าทายกันอย่างไร และถ้าคุณชอบคลิปอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อให้คนดูเนี่ยเห็นคลิปของผมมากขึ้น หรือถ้าอยากเลี้ยงชานมไข่มุกผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลย ตามที่เห็นด้านล่างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่ม Raw กันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เปิดรายการมาด้วย Riddle นะครับ Riddle บอกว่า
เมื่อคืนนี้ฉันเจ็บปวดมากเลยเพื่อน แรนดี้เนี่ยเขาคือเพื่อนรักของฉัน แต่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยากสำหรับแรนดี้มากเลยนะเพื่อน แต่ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยแรนดี้มีความสุขมากๆที่พวกเราได้จับคู่กัน ในการปล้ำชิงแชมป์ล่าสุดเนี่ยนะเพื่อน แรนดี้แทบจะเดินไม่ได้ด้วยซ้ำ การรู้ว่าแรนดี้ไม่อยากจะให้ฉันผิดหวังเนี่ย มันมีความหมายกับฉันและมันมีความหมายต่อพวกนายทุกคนมากเลยนะเพื่อน แต่พวกเราแพ้ ดิอูโซเนี่ยเป็นทีมที่เก่งกาจมากก็จริง แต่อูโซเอาชนะแบบนั้นเนี่ยนะ พวกนายชนะแบบขี้ขลาดตาขาวให้โลมันออกมาช่วยนะเพื่อน โลมัน นายมันก็แค่หัวหน้ากองขยะเท่านั้นแหละ ฉันจะแก้แค้นพวกนาย ไม่ว่าจะเป็นโรมัน เจ จิมมี่ หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบัตรไลน์ฉันสาบานว่าฉันจะแก้แค้นพวกมัน แรนดี้ทำทุกอย่างเพื่อฉัน เพื่อทุกคน แรนดี้ ฉันอยากจะบอกนายว่าฉันรักนาย แต่พูดตามตรง ฉันไม่รู้ว่าอนาคตของ RK Bro เนี่ยจะเป็นอย่างไร ฉันไม่รู้ว่าพวกเราจะได้กลับมาเจอกันไหม แต่ฉันรู้ว่าแรนดี้ดูอยู่ เพราะงั้นนะเพื่อน พวกนายช่วยฉันสักอย่างได้ไหม ยืนขึ้นแล้วตะโกน RK Bro
คนดูตะโกน RK Bro RK Bro RK Bro นะครับ แล้วก็ภาพก็ตัดไป ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ แท็กทีม 6 คน Riddle Street Profit เจอกับเซมิเซนแล้วก็ดิอูโซนะครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับ ด้วยความที่ตัวแมตช์ค่อนข้างจะนานมากๆ มันก็เลยทำให้ได้ทำสิ่งต่างๆ มากพอสมควรนะครับ ทั้งการเล่าเรื่องการใส่ท่า แต่ค่อนข้างน่าเสียดายก็คือ ในแมตช์อ่ะมันไม่ได้ดูมีช็อตที่จริงจังสักเท่าไหร่ทุกคน ตัวแมตช์มันค่อนข้างธรรมดาเกินไป มียกยกทุ่มๆกันนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้มีการใส่ signature move หรือว่าท่าเฉพาะที่อัดหนักๆ แล้วก็ให้เพื่อนขึ้นมา save ให้เราได้ลุ้นว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ ตัวแมตช์โดยรวมมันก็เลยค่อนข้างดูเฉยๆไปนิดหนึ่ง ตอนจบเนี่ย Riddle ใส่ RKO เซมิเซนกดนับ 3 เอาชนะไปนะครับ ตัดภาพมาที่การท้าทายของ Almighty Bobby Lashley นะครับ Bobby Lashley บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฉันรอดจากกรงกับไอ้ยักษ์นั่นได้ ตอนที่กรรมการชูมือฉันแสดงถึงชัยชนะเนี่ย ฉันมองไปที่ไอ้ยักษ์ตัวนั้น มันทั้งโกรธและอยากแก้แค้น ฉันเลยรู้ว่ามันยังไม่จบ เพราะงั้นฉันอยากจะเจอกับไอ้ยักษ์นั่นอีกสักรอบใน Hell in a Cell แต่คืนนี้คือ Almighty Challenge ฉันรู้ว่า MVP กับ Omos เนี่ยอยู่ที่นี่ พวกนายอยากรู้แล้วสิว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นพวกนายโผล่หัวออกมาได้แล้ว MVP กับ Omos เปิดตัวออกมานะครับ MVP บอกว่า Bobby Lashley ฉันรู้ว่าทำไมนายถึงออกมาเห่าหอนเรียกพวกเรา นายคิดว่านายเป็นแนวหน้า นายคิดว่านายเป็นคนที่สุดยอดอย่างนั้นเหรอ นายลืมไปแล้วเหรอว่าคนทั้งโลกเนี่ยเห็นว่าโอโมสเอาชนะนาย นายโดนเหวี่ยงทะลุกรงเหล็กออกมา เขาโยนนายทะลุออกมาอย่างน่าสมเพช บ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่าหุบปากได้แล้ว ไม่มีใครอยากฟังที่นายพูดหรอก เรื่องของฉันกับโอโมสมันยังไม่จบ เราจะได้เจอกันใน Hell in the Cell เพราะงั้นการท้าทายในคืนนี้ คือฉันอยากจะสู้กับใครสักคนก่อนถึง Hell in the Cell MVP นายมาเจอกับฉันหน่อยเป็นไง แล้วคนที่ชนะเนี่ยจะได้เลือกเงื่อนไขใน Hell in the Cell MVP บอกว่านี่นายคิดว่าฉันกลัวนายอย่างนั้นน่ะ ฉันสร้างนายขึ้นมา ฉันจัดการนายได้เหมือนกัน ฉันจะทำให้นายเห็นเองว่ายุคของ Almighty เนี่ยมันไม่เคยมีอยู่ และโอโมสจะจัดการนาย บ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่านายสร้างฉันงั้นเหรอ นายปล้ำครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่วะ ฉันต่างหากที่เป็นคนสร้างนาย ใน Hell in the Cell ฉันจะจัดการหมอนั่น แต่ในคืนนี้นาย MVP จะโดน Hurt Lock จากฉันต่อหน้าคนพวกนี้ ตัดภาพมาที่อดัมเพียสกับเบกกี้ลินนะครับ เบกกี้ลินบอกว่าอดัม นายเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เยนั่นเนี่ยพ่นสารเขียวใส่ฉัน ดูสิมันยังติดผมฉันอยู่เลย นายต้องจัดการเรื่องนี้ ฉันรู้ว่านายทำได้และนายก็ควรทำด้วย นายควรให้ฉันได้ชิงแชมป์ใน Hell in the Cell อดัมเพียสบอกว่าเอางี้นะ เพื่อให้มันแฟร์สำหรับทุกคน วันนี้คุณจะได้rematch กับอาสุกะ ถ้าคุณชนะคุณจะได้แมตช์ใน Hell in the Cell ซึ่งมันจะกลายเป็นสามเส้า เบียนก้าเบแลอาสุกะ เบกกี้ลินช์พยายามเข้านะ ตัดภาพมาที่กลุ่มของ Judgment Day นะครับเดเมียน พรีสต์บอกว่า WWE Universe จงทำความเคารพ ทำความเคารพ Judgment Day สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเอจเสนอโอกาสให้ใครก็ได้เข้าร่วมกับ Judgment Day หนึ่งในภารกิจของพวกเราคือส่งเสริมใครสักคน อย่างเลียริปลี่กับฉันเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆแล้ว อย่างที่พวกนายเห็น เอจทำให้พวกเราเนี่ยมีค่าต่างจากพวกราคาถูกอย่างพวกนาย ทุกคนต้องรอให้มีคนมาสั่งว่าพวกนายจะต้องทำอะไร ต้องรู้สึกอะไร ต้องเดินหน้าไปทางไหน พวกนายจำเป็นจะต้องมีความรู้ที่มากพอ เพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นใครและภูมิใจในตัวเอง แต่อย่างที่เห็นพวกนายโง่เกินกว่าจะเรียนรู้เรื่องเหล่านั้น ให้พวกเราได้ช่วยพวกนายเถอะ เลียริปลี่บอกว่า ลีฟมอร์แกน เธอมักจะใช้หัวใจมากกว่าสมองของเธอ ขอสักครั้งเถอะ อย่าไปฟังแฟนๆ หรือข้อความในทวิตเตอร์ให้มากนัก ฉันจะให้อภัยที่เธอทำให้ฉันตกต่ำ แต่ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือและเธอต้องช่วยเหลือตัวเองเหมือนที่ฉันทำด้วยการเข้าร่วมกับ Judgment Day เอชบอกว่า Judgment Day เนี่ยคือความจริง ความจริงที่พวกนายกลัวที่จะมอง ความจริงที่จะปลดปล่อยพวกนาย Judgment Day คือพลัง พลังที่ก้าวข้ามสิ่งต่างๆ ใครก็ตามที่อยากก้าวหน้าให้มาเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเรา ความรู้ของฉันเนี่ยจะทำให้พวกนายรู้ว่าการเป็นคนยิ่งใหญ่จะต้องทำยังไง ฉันคือคนที่อยู่เหนือทุกคนและหยิบยื่นสิ่งต่างๆ ให้คนที่ติดตามฉัน พวกนายจะขี้เกียจและนั่งรอให้คนมามอบงานให้อย่างนั้นเหรอ พวกนายมันขยะไม่กล้าก้าวหน้าก้าวข้ามสิ่งต่างๆ แต่พวกเรากล้าพอที่จะทำอะไรแบบนั้น จงตื่นขึ้นมาได้แล้ว เอาหัวโขกกระจกสักทีเพื่อเรียกสติของตัวเอง แล้วใครกันจะมาเป็นคนต่อไปของพวกเรา ใครที่เก่งพอ ฉลาดพอที่จะยืนเคียงข้างพวกเรา จะเป็นทอมัสโซแชมปา คอลลี่เกรฟ ดรูแมคอินไทร์ อเล็กซาบลิส ฟินบาเลอร์ หรือแม้กระทั่งนาย AJ Styles นายสามารถเข้ามายืนเคียงข้างพวกเราและยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน AJ ตัวเลือกเป็นของนาย จงเลือกให้ดี ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับลีฟมอร์แกน AJ Styles เจอกับเลียริปลี่แล้วก็เดเมียนพีทตัวแมตช์ไม่แย่ครับลีฟมอร์แกนทำได้ดี ด้วยความที่มี AJ Styles เป็นตัวดำเนินเรื่องได้อย่างน่าสนใจเนี่ยลีฟมอร์แกนก็เข้ามาใส่แค่ combo อย่างเดียวนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นมากๆ แถมยังได้เลียริปลี่เป็นคู่ต่อสู้ให้อีกก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆนะครับในด้านของแมตช์ก็เลยถือว่าพอไปได้แหละ เพราะว่า AJ ยังมีลูกเล่นต่างๆ ที่น่าสนใจ ดึงให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความสนุก แต่ว่าตอนจบเนี่ยค่อนข้างน่าเสียดายไปนิดนึงนะครับ ตอนจบเนี่ยลีฟมอร์แกนจะใส่ Oblivion นะฮะ แต่ว่าพลาดเลียริปลี่ก็เลยรวบกดเอาชนะไปอย่างดื้อๆนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ย Judgment Day ขึ้นมากระทืบ AJ Styles แล้วก็ลีฟมอร์แกน ตัดภาพมาที่ The Miz ถูกสัมภาษณ์นะครับว่าคู่ต่อสู้ของเขาในคืนนี้เนี่ยคือโคดี้โรดรู้สึกยังไงบ้าง The Miz บอกว่าก็รู้สึกเหมือนเซตนั่นแหละ ฉันก็เบื่อโคดี้โรดเหมือนกัน อย่างที่เขาบอกกันไอ้พวกที่มีรอยสักที่คอเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ ยังไงก็เถอะโคดี้โรสที่กลับมาอีกครั้งเนี่ยอาจจะแย่งความโดดเด่นของฉันไปได้ แต่ตอนนี้อีโก้ของโคดี้โรสเนี่ยมันเกินควบคุม ไม่มีใครสนใจ Miz and Mrs. Season 3 เลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากรู้ว่าฉันจะทำอะไร ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไง ฉันไม่ต้องการนาฬิกามาจับเวลาหรอก คนดูต้องรอฉันทั้งคืน เพื่อที่จะเห็นฉันเนี่ยจัดการกับโคดี้และจะได้ไม่มีใครมองข้ามฉันอีก ตัดภาพมาที่เจอรี่เดอะคิงโรลเลอร์นะครับสัมภาษณ์เวียมาฮาน เจอรี่เนี่ยบอกว่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ของราชา ชายคนนี้เนี่ยเป็นชายที่ทุกคนพูดถึงความดุดัน ความโหดร้ายของเขา ขอต้อนรับเวียมาฮาน เวียมาฮานเปิดตัวออกมานะครับ เจอรี่เดอะคิงโรลเลอร์บอกว่าขอบคุณมากที่มาวันนี้ มีคนบอกว่าคุณพูดน้อยมากๆ แต่ให้ผมได้มีโอกาสทราบความในใจของคุณ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จใน WWE คุณไม่ชอบพูดสินะ คุณไม่พูดอะไรเลย งั้นเปลี่ยนคำถามดีกว่า ทำไมนายถึงตั้งเป้าไปที่มิสเตริโอ เวียมาฮานบอกว่า
เรคือตำนาน แต่ว่าเขามัวแต่อวยลูกของเขามากเกินไป ฉันเลยจัดการพวกมันทั้งคู่ ฉันได้กลิ่นแห่งความกลัวจากนาย แทนที่จะให้ฉันบอกว่าฉันคือใคร ให้ฉันทำให้ดูดีกว่าว่าฉันคือใคร
เดอะมิสเตริโอเปิดตัวออกมานะครับ เดอะมิสเตริโอกระทืบเวียจนเดินกลับไป ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับอเล็กซ่าบลิสเจอกับนิกกี้ ASH นะครับ ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนคือมีต่อยมีเตะกันนิดหน่อย แล้วก็ล็อกล็อก 2-3 ท่า แล้วก็เข้าช่วงจบเลยนะครับ ด้วยความที่เวลามันน้อยมากอ่ะ มันเลยทำให้ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากความน่ารักของอเล็กซ่าบลิสตอนจบนะครับอเล็กซ่าบลิสเนี่ยใส่ Twisted Bliss เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เซธโรลินนะครับ ถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไรที่โคดี้โรดเนี่ยท้าเจอเขาใน Hell in the Cell เซธโรลินบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพวกเขาร้องเพลงฉันทุกคืน ทุกเมือง แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีแต่คนส่งเสียงโคดี้โคดี้โคดี้มันทำให้ฉันขยะแขยงที่จะได้ยินชื่อนั้นโคดี้โรดนั่นโคดี้โรดนี่ นายรู้ไหมว่ามันมีแม้กระทั่งนาฬิกาจับเวลาสำหรับโคดี้เมื่อไหร่เรื่องพวกนี้แม่งจะหยุดสักที มันมีนาฬิกาสำหรับเซธโรลินเหมือนกันนะเผื่อนายจะไม่รู้ แต่มันอยู่ในหัวของฉันนี่ มันนับเวลาเป็นเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำแต่คำถามก็คืออะไรจะเกิดขึ้นเมื่อนาฬิกานับถึงศูนย์ <laughs> ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับโคดี้โรสเจอกับเดอะมิสตัวแมตช์ค่อนข้างเฉยๆครับทุกคน พอโคดี้โรสเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำมากฝีมือนะครับตัวแมตช์เองก็ดู drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับ แม้ช่วงที่โคดี้จะได้เปรียบเนี่ยจะทำได้ดีก็ตาม แต่ว่าปัญหาก็คือช่วงที่โคดี้เสียเปรียบ หรือว่าระหว่างช่วงเฉยๆกลางแมตช์เนี่ยตัวแมตช์ดูจางไปพอสมควรนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าตัวแมตช์ค่อนข้างที่จะเฉยๆแล้วก็ไม่ได้สนุกไม่ได้แย่อะไรนะครับตอนจบเนี่ยเซธโรลินออกมาป่วนระหว่างแมตช์นะครับหลังจบแมตช์เนี่ยเซธกับมิดลุมกระทืบโคดี้โรด ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับ Ezekiel เจอแชดเกเบิล ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคในระยะเวลาอันสั้นนะครับ คือตัวแมตช์อาจจะสั้นแหละ แต่ว่าแต่ละท่ามันทำออกมาได้ดีนะครับ คือโดนเต็มเม็ดเต็มหน่วยหนักหน่วงรุนแรงนะครับ แถมการเล่าเรื่องระหว่างแมตช์ก็ทำออกมาได้ดี คือถามว่าแมตช์มันจริงจังไหมอ่ะก็ระดับหนึ่งนะครับ แมตช์มันเนื้อเรื่องตลกไหมอ่ะก็ระดับหนึ่งเหมือนกัน ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำเรื่องราวออกมาได้ในแมตช์ที่ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยหลังจากที่โอทิสกับเควินโอเว่นโดนกรรมการไล่กลับไป Ezekiel ก็รวบกดแชดเกเบิลเอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเควินโอเว่นบอกว่า ฉันเบื่อกับเรื่องงี่เง่านี่เต็มทีแล้ว ฉันไม่สนว่านายจะเรียกตัวเองว่าอะไร Ezekiel อะไรอัตหรืออะไรก็ช่างแม่ง ฉันขอท้านายเจอกันหน่อยใน Hell in the Cell ตัดภาพมาหลังฉากนะครับโคดี้โรสถูกสัมภาษณ์ว่าเป็นอย่างไรบ้างกับสิ่งที่เซธโรลลินเนี่ยลอบทำร้ายเขาโคดี้โรสบอกว่าโชคยังดีที่เข่าของฉันเนี่ยยังใช้ได้ แต่ไม่ใช่โชคดีของเซธแน่ๆ ฉันพูดเรื่องโอกาสครั้งที่ 2 ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะงั้นถ้าเขาอยากจะจบงานของเขา ฉันจะรอใน Hell in the Cell ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับ MVP ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีครับทั้งในแง่ของการเล่าเรื่องและในแง่ของตัวแมตช์คือในด้านของตัวแมตช์เนี่ยยังพอเข้าใจได้ เพราะว่าสภาพของ MVP เนี่ยปล้ำก็จะลำบากนะครับแต่ว่าในด้านของการเล่าเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างขัดกันไปหมด แต่ละสัปดาห์เนี่ยสเกลพลังของโอโมสจะถูกเปลี่ยนตลอดครับ เก่งจัดกระจอกจัด มันก็เลยงงๆ การเข้ามาลอบทำร้ายของโอโมสก็ทำได้ค่อนข้างห่วยแตกนะครับ ซึ่งทำให้แมตช์นี้เนี่ยและเรื่องราวของมันเละเทะไปหมด ตอนจบนะครับแลสลี่เนี่ยกระทืบโอโมสอยู่ข้างล่างเวที จนกรรมการนับ 10พ่ายแพ้ไป หลังจบแมตช์นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยมาใส่ Hurt Lock กับ MVP ก่อนจะแยกย้าย ตัดภาพมาคู่ 7 นะครับเบกกี้ลินเจอกับอาสุกะ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าตอนจบคืออีหยังวะมากๆ ตัวแมตช์มีการเล่าเรื่องที่แปลกมากๆครับทุกคน คืออาสึกะเนี่ยเหนื่อยตั้งแต่เริ่มแมตช์นะครับ แปลกมาก คือมาถึงโดนอัดไปนิดหน่อยแล้วก็ลงไปนอนข้างล่าง นับเกือบ 10 นับ 9 ถึง 2 รอบนะครับ แมตช์มีความใช้มุกเนี้ยบ่อยมาก ซึ่งทำให้ตัวแมตช์ยืดเยื้ออย่างไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนช่วงจบก็คือแบบอะไรวะมากๆ แล้วก็แพ้ไปอย่างง่ายๆ น่าเสียดายสุดๆนะครับ ตอนจบเนี่ยเบกกี้ลินรวบกดเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับริดเดิลออกมาบอกว่าแรนดี้เนี่ยเจ็บอาจจะต้องพักไปช่วงหนึ่ง เหตุการณ์ที่2นะครับเดอะเมเซริโอเนี่ยออกมาอัดเวียมาฮาว เหตุการณ์ที่3ครับเซธโรลลินเนี่ยออกมาลอบทำร้ายโคดี้โรสระหว่างปล้ำ เหตุการณ์ที่4ครับเควินโอเว่นท้าเจอ Ezekiel ใน Hell in the Cell เหตุการณ์ที่5นะครับ MVP ได้รับชัยชนะ และเป็นคนกำหนดเงื่อนไขใน Hell in the Cell นะครับ เหตุการณ์ที่6 Becky Lynch ครับได้เข้าร่วมชิงแชมป์ Raw Women Champion ใน Hell in the Cell กลายเป็นแมตช์แบบสามเส้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับแท็กทีม 6 คน Riddle Street Profit เจอกับ Sami Zayn แล้วก็ The Uso Riddle กับ Street Profit เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่2 Liv Morgan AJ Styles เจอกับ Rhea Ripley แล้วก็ Damian Priest นะครับ Rhea Ripley กับ Damian Priest เอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับ Alexa Bliss เจอกับ Nikki ASH นะครับ Alexa Bliss เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4 Cody Rhodes เจอกับ The Miz นะครับคู่นี้ไม่มีผลการตัดสิน คู่ที่5 Ezekiel กับ Chad Gable นะครับ Ezekiel สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่6 Bobby Lashley เจอกับ MVP นะครับ MVP สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่7 Becky Lynch ครับเจอกับ Asuka Becky Lynch สามารถเอาชนะไปได้ สัปดาห์นี้นะครับในด้านของตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะเฉยๆมาก ด้วยความที่หลายๆแมตช์มันมีเวลาค่อนข้างน้อย ก็เลยทำให้การเล่าเรื่องการบิวในตัวแมตช์ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับอย่างเช่นแมตช์ของ Alexa Bliss Bobby Lashley Cody Rhodes แมตช์พวกนี้เนี่ยมีเวลาค่อนข้างสั้นพอสมควรเลยนะครับเลยทำให้ตัวแมตช์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขณะเดียวกันครับไอแมตช์ยาวๆก็กลับไม่มีความสนุกอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอย่างเช่นแมตช์แท็กทีม 6 คนที่แทบจะไม่มีอะไรเลยเบกกี้ลินอาสึกะที่ส่วนใหญ่เอาแต่นอนนอกเวทีนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับการปล้ำในสัปดาห์นี้นะครับผมส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ย RK Bro นะครับน่าจะหยุดไปสักแป๊บหนึ่งแหละ The Uso ก็น่าจะไปหาคู่ต่อสู้คนใหม่มาสู้แทนนะครับอาจจะเป็นทีมอื่นๆใน SmackDown แหละแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมยังมองไม่ออกเลยว่าใครมันจะมาต่อล้อต่อเถียงได้ด้วยวะ แต่ที่น่าฉงนใจนะครับก็คือทำไมเซมิเซนถึงมาโผล่ Raw ด้วยทั้งๆที่อยู่ SmackDown นะฮะคือ คิดว่าน่าจะเอามาโปะเพื่อให้มันครบแท็กทีม 6 คนแหละไม่งั้นริดเดิลก็จะโดนลุมกระทืบต่อไปนะฮะเรื่องที่น่าสับสนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของ Street Profit ทุกคนคือก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มนี้ดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมีความแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมอยากได้แชมป์มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเป็นทีมพระเอกแบบเต็มตัวอีกครั้งนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายใน moment ก่อนหน้านี้ไปแต่ว่านั่นแหละฮะต้องมาดูกันว่าคู่ต่อไปที่จะเจอกับ The Uso เนี่ยจะเป็นใครนะครับอาจจะเป็น Street Profit ก็ได้นะฮะโดยการอ้างว่าเฮ้ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันชนะพวกนายใน Raw นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันควรจะมีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์อะไรประมาณนั้นนะครับ กลุ่มต่อมานะฮะก็เป็นเรื่องของ Judgment Day กระทืบ Liv Morgan แล้วก็ AJ Styles คำถามก็คือว่าฟินบาเลอร์หายไปไหนทั้งที่เป็นกลุ่ม 3 คนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเจอกับ Judgment Day โดยเฉพาะแต่กลับปล่อยให้เพื่อนอีก2คนโดนลุมกระทืบง่ายๆไม่ยอมออกมาช่วยคือมันค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลนะครับคือ ไม่มีปล้ำไม่มี promo ก็ไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอปล่อยเรื่องราวมันแห้งๆอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ค่อนข้างน่าเสียดายนะในมุมมองของผมคือ Judgment Day มันดูเป็นกลุ่มย้อนยุคไปหน่อยแหละนะฮะแต่มันมีความแข็งแกร่งมันมีความเป็นทีมอ่ะมันใช้ประโยชน์ของแต่ละคนได้อย่างดีนะฮะแต่ในกลุ่มของ AJ อ่ะมันเหมือนกับการเอากลุ่มคนที่โดนกระทืบมาแปะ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 กันไว้ไม่ได้มีความเป็นทีมไม่ได้มีความกลมเกลียวใครจะโดนกระทืบก็เรื่องของมึงกูสบายตัวชิวๆนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้ว มันจะทำออกมาให้มัน balance กันยังไงวะมันจะสู้กันด้วยความ สูสีได้ยังไงเพราะว่าขนาดเพื่อนมึงโดนกระทืบมึงยังไม่ออกมาช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออันนี้เป็นเรื่องในฉากแหละแต่ว่าหลังฉากเราคิดว่าเอ้ยฟินไม่มาไม่มี promo อ่ะไม่มีบทพูดมันก็ต้องไม่ต้องมาแล้วกันจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องหน้าฉากไง นะครับผมส่วนในด้านของเวียกับมิสเตริโอนะฮะก็ยืดเนื้อเรื่องไปอีกสัปดาห์หนึ่งไม่มีอะไรเอาเวียมาเก๊กเสียงโหดๆแปลกๆนะฮะแล้วก็ออกมาต่อยๆกันให้มันจบไป ในด้านของเซธโรลินนะครับที่ออกมากระทืบโคดี้โรดเนี่ยเซธโรลินไปขโมยเข็มขัดมาจากเด็กด้วยนะทุกคนไอเข็มขัดเล่นฟิตเนสอะไรของเขาอะนะครับเพื่อที่จะฟาดโคดี้โรดไว้ หลังจากฟาดเสร็จไอเซธโรลินก็ทิ้งไว้ โคดี้โรดก็หยิบแล้วก็เอามาคืนเด็กเหมือนเดิมคือเด็กก็หน้าตางงๆอะนะครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งเป็นเด็กที่ WWE เซตไว้หรือเปล่าวะ นะฮะเพราะว่าเวลามันเหมาะเจาะมากๆทุกคนเซธโรลินเดินไปหยิบเข็มขัดได้เลยอ่ะโดยที่เด็กไม่ร้องไม่ตกใจไม่รู้สึกอะไรแล้วพอโคดี้โรดเอามาคืนเด็กแม่งก็ไม่ได้แบบเฮ้ยได้คืนกลับมาไม่มีหน้านิ่งงงๆแล้วก็แบบฮะอะไรนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันค่อนข้างที่จะต่างจาก reaction ความเป็นจริงของเด็กๆนึกออกไหมครับ คือเซธโรลินขโมยไปอ่ะเด็กไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องแบบเฮ้ยพี่เอาของผมมาพี่เอาของผมไปทำไมครับ แล้วพอได้คืนมาโอ้ยคุณเป็นพระเอกที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับขอบคุณมากจากใจจริงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้แม่งเด็กแม่งแบบ เดี๋ยวมึงก็เอามาคืนกูอะไรอย่างเงี้ยมันเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ reaction ของเด็กแล้วเด็กนี่มันไม่ใช่เด็กแบบ15 16ไงเด็กมันอายุน่าจะหลักเดียวอะเราก็เลยรู้สึกว่า มันดูแปลกๆนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของ MVP กับ Bobby Lashley Omos เนี่ยมันก็ยืดไปอีกสัปดาห์หนึ่งเหมือนกันทุกคน คือมีการท้าทายกันสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนแหละนะครับเพราะว่า MVP เนี่ยชนะเขาเอาไปแล้วทำให้เจ้าตัวเนี่ยกำหนดเงื่อนไขในการปล้ำใน Hell in a Cell ได้นะฮะซึ่งมันน่าจะเป็นผลดีกับโอโมสอย่างแน่นอนแหละแต่ว่าเนื้อเรื่องของคู่นี้แม่งค่อนข้างที่จะยืดยาวมากไปหน่อยนะครับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว ในกรงเหล็ก ก็ Bobby Lashley ชนะในกรงเหล็กตุ้มแล้วก็มาสัปดาห์นี้มาท้า Almighty Challenge ก็ยืดมา1สัปดาห์พอ Almighty Challenge ท้าเจอ MVP ป้าบ MVP ชนะ MVP ได้กำหนดเงื่อนไขยืดไปอีกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามึงก็กำหนดเงื่อนไขแล้วก็ยืดไปเจอกันอีกใน Hell in a Cell คือมึงจะไม่ใส่อย่างอื่นเลยเหรอถามจริง คือมันจะมีอยู่แค่นี้ เจอกันต่อยกัน ท้ากันแล้วก็เจอกันต่อยกันแล้วก็ท้ากันแล้วก็เจอกันต่อยกันแล้วก็ท้ากันอยู่แบบเนี้ย ตั้งแต่ WrestleMania แล้วนะ <laughs> มึงไม่ใช่เพิ่งจะมาทำเดือนนี้นะมึงทำตั้งแต่ WrestleMania แล้วนะ ไม่คิดจะทำอย่างอื่นไม่คิดจะมีอย่างอื่นซะหน่อยเหรอวะ มันก็ดูไปแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ แม่งน่าเบื่อไปพอสมควรนะฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าสเกลพลังของโอโมสอ่ะ มันสวิงว่ะ สัปดาห์นี้เก่งชิบหายเลยต่อยบ๊อบบี้แลชลีย์ทีเดียวชนะถัดมาอีกสัปดาห์งัดข้อแพ้ไม่มีพลัง ถัดสัปดาห์ถัดมาแม่งเก่งอีกแล้วกระทืบบ๊อบบี้แลชลีย์เหวี่ยงทะลุกรงเหล็กออกมาสัปดาห์นี้มาโดนกระทืบอีกแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ทำไมสเกลพลังมึงบทจะโดนกระทืบก็โดนกระทืบง่ายเหลือเกินบทจะได้เปรียบก็เก่งชิบหายเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ balance นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า แมตช์ของโอโมสกับ MVP กับบ๊อบบี้แลชลีย์อ่ะมันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นน่ะเทียบกับแบบ คู่อื่นๆอ่ะมันไม่น่าสนใจการปล้ำมันก็ไม่ได้ดีอ่ะนึกออกไหมครับแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็แบบ สงอกสงแงกอ่ะน่าเสียดายนะครับ ส่วนในเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของเบกกี้ลินทุกคนที่เพิ่มเข้ามาเป็นสามเส้าคือผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะกับการยัดเข้ามาแบบนี้แต่ว่าช่วยจบแมตช์ให้มันดีกว่านี้สักหน่อยได้ไหมวะ คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าแมตช์น่าจะจบแบบ เบกกี้ลินเนี่ยเหวี่ยงอาสึกะข้ามโต๊ะผู้บรรยายไปตูมกองกับพื้นโดนเก้าอี้นอนกองอยู่ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เบกกี้ลินเนี่ยขึ้นไปกรรมการนับ10ชนะไปแต่ว่าอาสึกะมันดันล้มซะก่อนทุกคนมันดันล้มซะก่อนก่อนถึงโต๊ะเบกกี้ลินก็เลยถีบสักทีนึงแล้วก็วิ่งขึ้นมาบนเวทีแบบงงๆนะครับอาสึกะเห็นท่าไม่ดีเห็นแล้วผลไม่มีก็เลยวิ่งตามขึ้นไปเบกกี้แม่งก็เลยรวบกดซะแต่ว่าการรวบกดมันดูแบบ งงมากๆอ่ะทุกคนคือมันไม่ได้มีความแน่นไม่ได้มีความอะไรเลยอาสึกะก็นอนกระดิกขาน้องแนกน้องแนกน้องแนกแล้วก็แพ้ไป ซึ่งถามว่าน่าเสียดายไหมผมมองว่าน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าถึงแม้ตัวแมตช์มันจะเฉื่อยแล้วก็นอนเยอะอะแต่ว่าแฟนๆก็เอาใจช่วยในช่วงท้ายเนี่ยหรอกปะว่าแบบเฮ้ยมึงจะชนะเราจะได้ชิงแชมป์ไหมเฮ้ยหรือว่าอาสึกะจะป้องกันได้ไม่ให้มีใครเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอมันจบแบบนี้เว้ยแฟนๆในสนามงง ทุกคนนั่งดูแล้วก็แบบเอ้า แล้วก็ไม่มี reaction ใดๆกับชัยชนะนึกออกไหมครับไอเสียงที่ออกมาจากจอแม่งเป็นเสียงเอฟเฟกต์แน่นอน 100% อ่ะเพราะผมดูจาก reaction คนดูในฉากทุกคนแบบนั่งแบบ อ้าวจบเหรออ้าวสรุปจบแบบนี้เหรออ้าวตบมืออ้าวโอเคจบก็จบอะไรเงี้ยนะครับเราเลยรู้สึกว่า จังหวะแบบนี้ นายแพ้ด้วยท่าไม้ตายก็ได้นะ ก็ไม่แย่นะ คือ ถีบไปป้าบเบกกี้ลินสไลด์ขึ้นไปบนเวที อาสึกะขึ้นมางงงหันมานับ9เฮ้ยเดี๋ยวตกใจยึบยับยึบยับโดน Manhandle Slam ป้าแพ้ ก็ไม่น่าเสียดาย นึกออกปะดีกว่ามารวบกดแบบ เด๋อๆแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ใครดูแข็งแกร่งเลยแล้วตัวแมตช์แม่ง ก็ดู drop ลงไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ Raw นะครับก็ติดตามกันในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปเนาะถึงแม้มันจะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็เถอะซึ่งส่วนใหญ่มันจะเทไปทางไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Raw นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครที่อยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกด้านล่างใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ